สวัสดีจ้าพี่น้อง เจอกันยามเช้าเนาะ เช้าๆพี่น้องลงทงคือเก่า พามาเบิ่งเขา พี่น้องจ๋า ข้าวเจ้าข้าวเจ้าดอพี่น้องออกแล้ว มีหน้าอยู่ไรหนึ่งใส่ข้าวเจ้าดอไว้ บ่ถึงไรปานใดดอกพี่น้อง กล้าแปดสิบมัดเบิ่งหน้าตามันพี่น้อง หน้าตาของเขานะ เนี่ยนะจะเป็นขาวๆนะจ๊ะ เปลือกมันเนาะ นี่สีงานพี่น้องเดี๋ยวยายจิ๋วสิพาไปเบิ่ง หน้าเพื่อนบ้าน เขาเจ้าปลูกข้าวนางสาวไทยไว้ว่ามันสิเป็นหน้าตาแบบใดพี่น้องยายจิ๋วเบิ่งอยู่มันออกมาก่อนตัวนี้อีก มีจ้าทงนี่ มัดทงเลยเขาเจ้าใส่ เขาเจ้าเป็นหน้าตีนบ้านพี่น้องหน้ามันบ่ค่อยอยู่เนาะ บ้านสิบกว่าไร่พุ่นละ เขาเจ้าใส่ข้าวดอพี่น้องถามเขาเจ้าว่าพันธุ์อีหยังมันเป็นต้นแปลกๆเลยพี่น้องเห็นเขาเจ้าใส่สามปีนี่ละเขาเจ้าก็เอาแนวเก่าใส่อยู่แหมมันคล้ายๆข้าวญี่ปุ่นหรือข้าวไต้หวันแบบ มันก็เตี้ยอยู่เด้พี่น้อง มันก็เตี้ยอยู่บัดนี้มันสิเป็นต้นแบบว่า อืมต้นต้นมัน มันบ่แตกกอคือเอ่อกอขอหกกับข้าวเจ้าเนาะ มันสิเป็น เขาเอิ้นว่าจั่งใดอะพี่น้อง มันสิเป็นสูงขึ้นมาแล้วมันก็บ่ บ่โน้มบ่โน้มกิ่งออกจั่งซี้นะ อืมบ่โน้มกิ่งออกแบบนี้นะมันสิสูงขึ้นมาแล้วก็ฮวงมันบ่ค่อยหักจั่งซี้นะเออพี่น้อง มันสิเป็นแบบ อยู่ในกอของเขาอ่ะพี่น้องเป็นใบเขียวๆนี่พี่น้องเขาออกมาแต่โดนแล้วเด้ ก่อนข้าวเจ้าอีก ถามเขาเจ้าเขาเจ้าว่าพันธุ์นางสาวไทยว่าซั่น สิประมาณว่า นางสาวไทยเป็นคนไปไปแจกเมล็ดพันธุ์บ่พี่น้องยายจิ๋วสิคิดถูกบ่แต่ว่าชื่อทาง อ่าชื่อทางพันธุ์เขาเขาอาจสิมีเด้จักสิกอขอหยังแม่นบ่พี่น้องนี่ล่ะ หน้าตาพี่น้อง บ้านข่อยมีธงเดียวพี่น้องเพราะว่าข่อยบ่เคยเห็น ข่อยบ่เคยเห็น ตอนที่มันยังบ่ออกรวงนี่มันสิต้นมันสิเป็น เป็นเขียวๆหัวเป็ดนะพี่น้องเป็นบ่คือหมู่เห็นไหม นี่ล่ะ ประมาณนี้แหละจ้า เดี๋ยวไปเบิ่งอีกทงหนึ่ง งามบ่พี่น้องยามมื้อเช้าเนาะ บางคนก็มาย่างออกกำลังกายมาเบิ่งเขาเบิ่งน้ำ ลางคนก็ จูงวัวจูงควายลงไปทง อันนี้พันธุ์เขากขอเด้นี่พี่น้อง นี่กำลังตั้งท้อง กำลังท้องไข่ ป่องป่องอยู่นี่ เห็นบ่ อันนี้ยังบ่ถอก อันนี้คือนาดำ ยังบ่ถอกขอขอต้องรออีก รออีก สองอาทิตย์ถึงสามอาทิตย์นี่เนาะ นี่พี่น้องเขาเจ้าจูงงัวจูงควายลงไปหน้าเห็นบ่ ก็ยังมีวิถีชีวิตแบบนี้อยู่ได้บางคนพี่น้อง เฮ็ดแบบนี้ล่ะ มีเงินใส่เงินสอยพี่น้อง เนี่ย ผู้เฒ่าส่วนมากเพิ่นเฮ็ดแบบนี้เนาะ ขายที่หนึ่งก็ได้หลายหมื่นน่ะ อืมหญ้ามันก็หญ้าฟรีเนาะพี่น้องบ่ได้เกลี่ยคือหมูไหม เคยเลี้ยงหมูแล้วขาดทุน เลี้ยงวัวเลี้ยงควายดีกว่าหญ้าฟรีอื้อปลาเขาเนาะพี่น้อง เอามื้อนี้ก็มีแค่นี้เด้อจ้า เจอกันคลิปหน้าเนาะพามาเบิ่งปลาเขียวปลาเขางามๆ สวัสดีจ้า